คุณกำลังมองดูอนาคตของรถยนต์สมรรถนะสูงระดับหรู BMW M ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า รถคันนี้ไม่ได้แค่พัฒนาแต่ยกระดับความหมายของซีดานสมรรถนะสูงไปอีกขั้น ด้วยดีไซน์ใหม่อันทรงพลังเทคโนโลยีล้ำสมัยและระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริด เอ็ม ห้า รุ่นใหม่นี้เป็นการผสมผสานระหว่างพลังดิบกับความหรูหราได้อย่างลงตัว จากภายนอก BMW M ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นด้วยความดุดันที่มากขึ้น กระจังหน้าทรงไตคู่ดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ล้อมรอบด้วยไฟหน้าเลดทรงเรียวที่เฉียบคมเส้นสายที่ชัดเจนตลอดตัวถังช่วยเสริมให้รถดูแข็งแกร่ง ส่วนด้านท้ายก็โดดเด่นไม่แพ้กัน ด้วยไฟท้ายดีไซน์บางเฉียบและท่อไอเสียสี่ท่อที่สื่อถึงพลังที่ซ่อนอยู่ใต้ฝากระโปรง ตัวรถสีดำเมทัลลิกดูโฉบเฉี่ยวดุดันและเป็นเอกลักษณ์ในแบบ M อย่างชัดเจน ใต้ฝากระโปรง BMW M ห้า รุ่นนี้ใช้ระบบขับเคลื่อนไฮบริดแบบปลั๊กอิน โดยผสานเครื่องยนต์ วี แปด Twin Turbo เข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมกว่า เจ็ดร้อย แรงม้า ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาไม่ถึง สามจุดห้า วินาทีพร้อมความสามารถในการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียวสำหรับระยะทางสั้นๆ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องความเร็วแต่เป็นการส่งกำลังอย่างชาญฉลาดและมีประสิทธิภาพ ทำให้ เอ็ม ห้า คันนี้กลายเป็นรุ่นที่ล้ำหน้าที่สุดเท่าที่เคยมีมา เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราและความใส่ใจในรายละเอียด วัสดุคุณภาพสูงถูกนำมาใช้ทั่วทั้งห้องโดยสาร ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังเมริโนแท้ตกแต่งด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และพื้นผิวแบบสัมผัสนุ่มหน้าจอโค้งขนาดใหญ่เป็นศูนย์กลางของแดชบอร์ด รวมทั้งหน้าปัดดิจิทัลและจออินโฟเทนเมนต์เข้าไว้ด้วยกันอย่างไร้รอยต่อ ทุกอย่างถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้สะดวก ทันสมัยและสวยงาม ระบบ iDrive แปดจุดห้า ของ BMW ขับเคลื่อนระบบ Infotainment พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียงการควบคุมด้วยท่าทางและการตั้งค่าต่างๆที่ปรับได้ตามต้องการหน้าจอ Head Up Display ขนาดใหญ่และคมชัดยิ่งขึ้นให้ข้อมูลสำคัญในขณะขับขี่อย่างชัดเจน เบาะนั่งแบบ M ที่ออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีเยี่ยม นั่งสบายแม้ในการเดินทางไกลและระบบไฟในห้องโดยสารช่วยเสริมบรรยากาศหรูหราแบบพรีเมียม สิ่งที่ทำให้ เอ็ม ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า แตกต่างจริงๆ คือการขับขี่แม้จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นจากระบบไฮบริด แต่การควบคุมรถยังคงเฉียบคมและมั่นคง ระบบช่วงล่างแบบปรับอัตโนมัติสามารถตอบสนองได้ตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ คุณสามารถขับขี่ในเมืองด้วยโหมดไฟฟ้าเงียบสนิท และเปลี่ยนไปสู่โหมดสมรรถนะเต็มกำลังได้ในทันทีเมื่อกดคันเร่ง การเปลี่ยนผ่านระหว่างพลังงานไฟฟ้าและน้ำมันทำได้อย่างลื่นไหล มอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดทั้งสองด้าน BMW ยังไม่ลืมเรื่องระบบความปลอดภัยและช่วยเหลือผู้ขับขี่ เอ็ม ห้า ใหม่มาพร้อมฟีเจอร์ทันสมัยเช่นระบบช่วยรักษาช่องทางระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยขับในสภาพจราจรติดขัดและระบบขับขี่อัตโนมัติในบางสถานการณ์ นี่ไม่ใช่แค่ซีดานสมรรถนะสูงแต่มันคือรถรุ่นเรือธงที่สะท้อนทิศทางในอนาคตของ BMW อย่างแท้จริงด้วยการผสมผสานระหว่างวิศวกรรมขั้นสูง พลังไฟฟ้าและความหรูหรา เอ็ม ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า แสดงให้เห็นว่าคุณไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะคุณสามารถมีทุกอย่างได้ในคันเดียว สำหรับคนรักความเร็วนี่คือ เอ็ม ห้า ที่คุณหลงใหลแต่ฉลาดขึ้นเร็วขึ้นและหรูหรากว่าที่เคยไม่ว่าจะขับขี่แบบสบายๆหรือเร่งเครื่องสุดขีด เอ็ม ห้า ใหม่จะมอบประสบการณ์อันน่าตื่นเต้นทุกครั้งที่คุณจับพวงมาลัย ถ้านี่คืออนาคตของตระกูล M เราพร้อมเดินไปด้วยกัน